วันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ เดินทางออกจากโรงแรม โรงแรมอะไรนะหมูนะ
วิว
วิวฟอร์ส
พาราไดซ์
พาราไดซ์ พาราไดซ์คือสวรรค์นะ พาราไดซ์นะครับ แถวที่นั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับก็มีหมูสระบุรีนะครับ
แต่มันเหมือนโรงแรมร้างแหละโรงแรมร้างที่เพิ่งมาเทคโอเวอร์ใหม่
แล้วก็มีสอน สอนนี่อยู่พัทลุงแต่ทำงานอยู่สงขลาแล้วก็นกนะนก นกนี่อยู่นครนะคนนครนะฮะ ครับพี่หมูนี่นะครับ
เร็วอันนี้วิดีโอ
แต่งตัวก็รู้ว่าเป็นศิลปินนะครับ
มีอะไรโทรได้เลยนะพันสาม
แนวเพลงก็สุนทราภรณ์นะฮะ
ครับ
ก็บอกอยากให้ร้องสักเพลงหนึ่งนะครับ
ขอเสียงปรบมือมาไหม
กำลังทำใจอยู่ ถ้าช้านี่ผมร้องก่อนนะ
ครับ
ผมอยากให้ร้องเพลงนี้ครับชมงามครับ ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่ง
ต้องไปทาง
เสน่ห์ซึ้งถึงใจ เนี่ยร้องในตอนนี้อาโมร้องต่อ
ต้องลองไอ้ไอ้หมูเป็นศิลปินแล้วกูเชิด
ผมก็ร้องไม่ค่อยได้เนื้อ
อ่านี่
เป็นเหรอ
นี่นะครับนี่เซนต์รัชพลนะฮะคนฝึกตนนะครับ ส่วนแถวหลังก็นะนี่คือ ลุงชาญนะครับแล้วก็พี่ต้น ครับแล้วนี่น้องอะครับ น้องครับน้องช่วยถือกระเป๋ามาชื่ออะไรครับ
คอนครับ
ฮะ
คอน
คอนเหรอ คอน
โคนเหมือนนักโคนนะคะ
เออโอ้ชื่อนครชื่อจริงนครนะ อืมนะครับ
หนูก็มาน้องมาบิดหัวมีแต่เค้กลูก
คนเรามาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับมันเป็นเรื่องความผูกพันเกี่ยวดองกันมานานแล้วนะฮะ
กินอิ่มแล้วใช่ไหมน้องเซนแม่เก็บนะ
อ่าพี่หมูนะครับเป็นวาระสุดท้ายแล้วนะฮะที่ท่านจะเอาสักเพลงหนึ่งนะครับ
ครับ เอาเพลงอะไรนะฮะ
เพราะว่าคลิปนี้จะต้องนำขึ้น
มีอะไรนะ
YouTube นะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆให้ได้เปิดดูด้วย
ครับ
ตอนนี้เวลาของคลิปก็ผ่านไปประมาณ นะครับ พี่หมูนี่เป็นโปรดิวเซอร์ไอพี่ต้นนะโปรดิวเซอร์ให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวจะกินเมื่อไหร่บอกแม่
นะครับ
แม่หยิบให้
อ่ะ
กินกินเลยปะล่ะ
เอาเพลงอะไรฮะ
เพลงอะไรก็ได้ที่ร้องบ่อยๆเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเขาจะลงนะฮะก็จะ
อ๋อ
เดี๋ยวเราลงกันก่อน
ร้องไม่ได้นะเอาเอาเพลงที่ครูเชิดร้องตะกี้ด้วยกันเลย
จะลง นะครับอ่า
จะจำเนื้อไม่ค่อยได้ฮะเอา ชมเอ่ยชมงามมาลามแท้เลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ยังซึ้งตึงใจโซฟาหน้านางดูช่างสำอางรักใคร พันผูกใจไม่ร้างรา
มีสิครับ
แม้นเพียงนิดเดียวให้สานเสียววิญญาได้ชมชมหน้า ได้แค่นี้แหละฮะ
อ๋อแค่นี้นะครับ
<laughs> เพลงนี้
อันนี้ นะครับผู้นำทางนะโอ้โหนะข้างหน้ารู้สึกจะแออัดนิดหน่อยนะครับน้องเซฟน้องเซนและคุณแม่อ้อนะครับ สนใจนะครับศิลปินไปแสดงนะครับก็ติดต่อได้นะ
ใช่ฮะ เก่ง
ที่พี่ต้นนะพี่ต้นเบอร์อะไรเบอร์พี่ต้น
เบอร์ครับ
นะฮะ
เบอร์ตอนนี้ ยังจำไม่ได้
ยังจำไม่ได้นะครับเอาศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม สาม สี่ หนึ่ง เก้า สามไปก่อนแล้วกันนะฮะ ติดต่อ แล้วนกสอนนี่ร้องได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะ
นกอ่ะ
ร้องไห้อย่างเดียวหนู
เออ
ร้องไห้ค่ะพ่อ ร้องไห้
ตกลงเราปฏิรูปก่อนเลือกตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะใช่นะโอเคครับ เห็นไหมพี่ผมต้องปฏิรูปก่อนเลือกตั้งนะ
ครับใช่ครับต้องปฏิรูป
ค่ะค่ะ
ตอนนี้มัน
ก่อน
พอดีหลานหลานเทพเทือกค่ะ
แล้วฮะตอนนี้บรรยากาศของการ
อ๋อ
หลานกำนันหลานกำนันกำนันสไตล์ค่ะ
ปฏิรูปนะครับนะฮะ ครับผม อ่า
กำนันจะตายนะคะ
นี่ก็เป็นคลิปทำขึ้นนะฮะท่ามกลาง
ฟังกันดีนะคะกำนันจะตาย
บรรยากาศ นะของการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะฮะพวกเราเปลี่ยนแปลงตัวเอง
ครับ
ค่ะ
เราจะปฏิรูปสังคมต้องปฏิรูป ตัวเองก่อนนะปฏิรูปคนก่อน
ใช่ค่ะ
คนก็คือตัวเองก่อนนะตัวเองก็คือจิตใจตัวเองครับอ่า